กดแล้ว
ก็สิปล่อยไว้เลยนะ อยู่ ลมมันบ่หมดเด้ เออ เอาไว้แม่งหมดแม่งต้อง มันสิทรมานดีคนบ่ ปิดเพลงก่อนนะ รำคาญ ช่วยคุณดำเนินรายการเลย จัดการเลย เว้านำเว้านำ
อ่อน
เอาตัวเป็นพิธีกรไหม ถือดีๆถือโทรศัพท์มันน่ะ ผู้น่ะเบิ่งพุ่นผู้ใดนั่นผู้ใด เซียนหยัง
เส้นลูกอ่อน
เซียนดูก่อน <laughs> เบิ่งพุ่นน่ะซูมเบิ่งกาดำน่ะกาดำ กาดำพาลมนรกมหานรกได้เมื่อคืนนี่ถือว่า เป็นสายดัน เต็มตัว ปล่อยไปเลยไปยัง
ลง
ฮะ
ลงลงเบิดละ
บ่
เออปล่อยก็ยังก็ลงมันละเด้น่ะ
อาจารย์มาลงใส่ จักโมงเหรอวะ
9 โมง
9 โมง 10 โมงนะ เอ้า สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการครับในเสาร์วันที่5 กุมภาพันธ์ 2565เมื่อคืนนี้เป็นคืนวันที่4นะครับ4 กุมภาพันธ์ เกิดพายุลมมากกระชากอย่างรุนแรง ความเร็วลมประมาณอยู่24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ว่าวน้อยว่าวเบาว่าวปีกอ่อนว่าว ไผเรียนลมเบาลมกลางนี่บ่รอดเมื่อคืนนี่เห็นตะกูกันละนาว แต่ของเฮาครับ ใส่สายดัน จุฬากาดำ ไม้กะล้าน180 เส้นครับขึ้นดันสู่ ขึ้นดันสู่เลย ตอนนี้กำลังเก็บกู้ครับพี่น้อง ก็มีสายดันอยู่2 ดวงครับของผมมี จุฬาดำ กาดำ180กับจุฬา แดง180การล้านคือกันครับ2 ดวงนี้ พร้อมลุยทุกลม <laughs> เอาเบิ่งเสี้ยนลูกอ่อนเอาลงครับ มื้อนี้โชคคุณถ่ายภาพถือดีๆนะถือกว้างหน่อยใหญ่มัน สั่นไหล <laughs> ช่างภาพตัวน้อย เสี้ยนวาวคนต่อไป ไล่ไปพุ่นเลย มันลงตามระดับ เว้ยตะกล้องคือยางซ่าแท้ โอ้ยตายตะกล้องเนี่ย เอ้ยมันสั้นหลายคลิปน่ะ เบิ่งเดี๋ยว กูมา วนน้ำเทียนดูอ่อนไป บ่ปากบ่เว้าเนาะคือบ่เว้าน้ำเนี่ย ฮะ เว้าน้ำเนี่ยคือบ่เว้าน้ำ <laughs> ย่างไป ย่างลงไป โอ้ตายตายตายคลิปนี้ <laughs> ถือเบิ่งกล้องที่ล่ะบ่เป็นเบิ่งแต่ทางย่าง ย่านล่มเพียงคักแต่เดิน ล่มก็บ่เก็บดอก มึงวาวได้พุ่นน่ะ
ว่าคือสั้นแท้
จับเข้าจับเข้า
แต่ว่าทิมหัว
บ่ทิ่มดอกมึงดึง เบิ่งจังหวะดีๆ ทิ่มเนี่ยทิ่มแห้งเด้อขีดตลกเด้อนี่เก็บเติบอยู่ได้นี่อาการ
เอ้ามันตัวเละตัวเละล่ะของอ้ายสายัณ
เบิ่งวาวเบิ่งกล้องแหม่มึงสิแนมไปเบิ่งอีหยังอันอื่นโดนนี่
เบิ่งของไอ้สายันลงล่ะเบิ่ง <laughs>
ปล่อยลงเลย ลงสิกอไผ่นี่ยากเลยดิ
เอ้ยมุนอยู่ดีละกว่าไป
เอาเหลือมรถตั้งลำแล้วสิแล่นวาวบ่นี่ ดึงเร็วๆ เอาลงยากเติบอยู่เด้จุฬาสิบอกให้ ขึ้นมาพี่ มานี่มานี่มา สมชื่อว่าสายร้อน เอา มาลุ่นเชียนลูกอ่อน กาดำ180สายดัน อยู่ได้ยังไงวะล่มขนาดนี้ นิ่งเชียบเลยบ่ติงบ่ยังเลย
มีอย่างเดียวที่บ่เห็นเมาเนี่ยมันเช้าคือขาด
<laughs>
เรียกขาดเท่านั้นล่ะมันขึ้นเนี่ย จุฬา ดำ ดำกับสีแดง
ดันสู่เนาะ สายดันเนาะ เอาเสียนลูกอ่อน ออกกำลังกายอีกแล้ว เอามึงบันนี่เอา <laughs> ลีลา ระวังเด้อโชคคุณนี้แม่ บ่ปลอดภัยเด้อนี่ ย้อน ย้อนดึงดึง ดึงบ่ลงเด้ ย้อนดึงโอ้ยจังหวะแม่ วันเมื่อเสียบ โอ้ <laughs> ลงคือเก่า ฝีมือถือว่าลงได้นิ่มนวลอยู่ อาจจะจับเข้าบ่ได้แต่ว่ามันก็ นั่นเนาะลมมันแห้ง ตีไปตีมา เบิ่งลักษณะปีกที่มันผ่านอย่าเพิ่งติงนะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งลักษณะปีกของ วาวที่มันสู่ลม นรกได้เป็นยังไงเบิ่งอาการ
บอกสูตรนั้นเฮ็ดอันเข้า ธนูน้ำนี่นี่มาทานเลย
<laughs> สนุกบ่ตรงละเบิ่งครับ ไม่มันสิเป็นเหลี่ยมเนาะ การเหลา มันสิพลิกได้นะมองนี้นี่มันสิเป็นคือยัง ระบบ หมุนได้นะแต่ว่าอย่าให้มันเคลื่อนซ้ายขวาอันนี้คือ
แม่นไปน้ำลม
บ่ได้ว่านั่นเด้มันก็ไปจังซี่เนาะมันก็บิดไปตามรูปเนาะ ปลายไม้ก็สวยหางแง่แต่ว่าเฮ็ดเป็นทรงเปครับเปจักหน่อย
เฮ็ดจังซี่นี่ต้อง
สำหรับจุฬานี่ เฮ็ดจังซี่นี่
คิดว่ามันสิดีอย่างหนึ่งเนี่ยมันสิซอยว่าวได้หลายเติบอยู่อันนี้
แม่น
มันจังบ่ได้อันนี้
อันล่างนี่มันถูกยึดอยู่แล้วมันก็ไปบ่หลายแต่ว่าอันเทิงนี่ ไปแน่นอน แต่ว่ารู้ว่าดีบ่ดีเด้แต่ว่าผมว่ามันดี
เฮ็ดจังซี่
นะครับปีก
ไปตามไร่แล้วก็บ่
นี่ของลมมัน
เฮ็ดให้ว่าวแข็งโพด
เข้าสนุกกับทัก นี่ครับทักประมาณนี้ คันมันบ่กินเปิ้นคันมันอ่อนป๊าดดังจนว่าหัวอัน กระเด็นออก
ขี้สูดแตกออกเบิดแล้ว
บ่ออกปานใดดอกก็ขี้สูดอยู่ คือมัน
แต่ว่าทนอยู่ดิ
มันคันมันบ่กินเปิ้นเนี่ยมันเห็นบ่เฮาจับเบิ่งนี่เห็นบ่มันจะอ่อนๆเห็นบ่ แต่มันก็ดังบ่แห้งปานใดหรอกวะ บ่มันสายนั่นดังเรื่อยๆ เอา ปิดคลิป
จัดคำคมจัดคำคมก่อน
<laughs> นี่ล่ะคนไทยช่วงตอนต้นคลิป เอาจัดคำคมดูก่อนไปเสี้ยนหนูก่อน คำคมดูเร็ว
เอาคำคมแบบใดนี่
เอามุมแบบ สาย หลอน
สายร้อนบ่ หันบ่ฮักกันก็บ่มันเสียเวลาตลอดอ้ายซื่อๆ
<laughs>
แต่ละคน
สุดยอดพี่น้องเอาครับฝากไว้ส่ำนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ตามบ่